สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้มีลาวมีฮานอยเนาะ สามนอยช่วงเย็นนะจ๊ะ อ่า เมื่อวานเน้นๆเลยนะ หนึ่งแปด ก่อนมาดูผลสามนอยเมื่อวานเนาะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสาม กับแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ อ่าชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ เมื่อวานสามนอย นอยพีนอยปกนอยวีนะ อ่า มาดูกันนะว่าแอดได้กี่นอย อ่ะมาดูนอยพีเก้าแปดหนึ่งเจ็ดแปดอันนี้ก็มาตัวเน้นๆเลยนะ ได้รูดหนึ่งเน้นหนึ่งแปดใครตามก็ดีใจด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นอยปกติสองศูนย์เก้าหกห้านี้ไม่เข้าเนาะนอยวีหกหนึ่งสี่เก้าสี่อันนี้ได้แค่รูดหนึ่งเนาะ ใครตามก็ได้เน้นๆเลยนะหนึ่งแปดเมื่อวานแอดบอกเน้นสามแปดหนึ่งแปดเนาะ มาหนึ่งแปดเน้นๆเลยนะจ๊ะ อ่า ใครได้ ใครได้ตัวเน้นก็ดีใจด้วยมาตัวเน้นสองวันแล้วนะ มาตัวเน้นสองวันแล้ววันก่อนก็เก้าเจ็ดเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสามนอยวันพุธที่ยี่สิบแปดกันเนาะว่าแอดจะฟันเด่นเลขอะไรนะจ๊ะ อ่าสามนอยวันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภานะ เดือนนี้มียี่สิบเก้าวันเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะ เดือนกุมภาวันนี้วันพุธ เลขกำลังวันวันพุธสามตัวก็สามแปดสี่สองตัวเน้นบนเจ็ดสี่นะ ก็ใครอยากเอาเจ็ดสี่ไปวิ่งวิ่งลูดบนอย่างเดียวก็ได้ เพราะส่วนใหญ่มันจะมาบนเนาะสองตัว อ่ะมาดูสามนอยสามนอยวันนี้เนาะเมื่อวานแอดให้เด่นสามรองหนึ่งเนาะมาเน้นเน้นหนึ่งแปดวันนี้เด่นเก้าลองสี่อย่าลืมเอาเก้าสี่ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะเก้าสามเก้าห้าเก้าสามเก้าห้าเก้าหกสี่สามสี่ห้าสี่หกเน้นนะมาดูตัวเน้นนะ เน้นสี่ เจ็ด เก้าเจ็ด สามตัวเก้าสี่เจ็ด สองเก้าสี่ ศูนย์หกเก้า โอเคนะวันนี้เด่นเก้ารองสี่นะ เจาะเก้าสามเก้าห้าเก้าหกสี่สามสี่ห้าสี่หก เน้นสี่เจ็ดเก้าเจ็ดนะสามตัวเก้าสี่เจ็ด สองเก้าสี่แล้วก็ศูนย์หกเก้าเนาะสามน้อยน้อยพีน้อยปกน้อยวิช่วงเย็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะ เด่นเก้ารองสี่นะจ๊ะ เออแอนนี่ไม่ได้ทำรัฐบาลเลยเดี๋ยวเจอกัน วันนี้น่าจะลงได้นะรัฐบาล เดี๋ยวแอดคำนวณก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปลงลาวพัฒนาเนาะสำหรับสามนอยวันนี้ก็เด่นเก้ารองสี่เฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า